พ่อใหญ่ปอมสิพาไปหาปลาข่อนว่าซั่นว่า ฮ้อยคนเอาบ่พ่อใหญ่
เอาคนจะไปไปแล้ว ไปแล้ว หาเลย ใส่เร็ว
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้เบิ่ง สองคนน่ะสิพากันไปหยังน้อ พ่อใหญ่ไปหยังพ่อใหญ่มื้อนี้คือพายของหน่วยใหญ่คักแน่แท้
เอ๊ะวันนี้แม่ ว่าสิมาหาเอาปลาขอนมากินกับปลาไหมครับวันนี้แม่
อ๋อ
มันเป็นยังไงมันสิได้หรือบ่ได้ก็ จังถ่ายเบิ่งเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม
อ้าวสวัสดีครับผม พ่อปอมสิพามาหาปลาข่อนกินข้าวเช้ากินข้าวปลา
กินข้าวข้าวง่ายสันทันได้กินอยู่
หน้าแรงเฮาเขาเจ้าเกี่ยวข้าวจะน้ำเฮาต้องหาแบบนี้ละ
เกี่ยวข้าวไก่แล้วเบิดแล้วเนาะน้ำถงน้ำทาแปลนเบิดแล้วจ้า
ใกล้ ใกล้แล้วล่ะเหลือก็เหลือก็เหลือส่วนน้อยก็ไป
เหลือส่วนน้อย
แต่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่สิเหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ละ
จ้ะ
ไปครับไปเบิ่งเฮาบัดนี้
ครับผมครับ
ว่ามันสิได้หรือบ่ได้มันสิมีหรือบ่มี
บ่ได้ก็สิ กินหยังล่ะเฮาบัดนี้แจ่วปลาแดกบอง
นี่แล้ว
แก้วปลาแดก
ไอ้เขียวนี่แล้ว
อ๋อนี่แหละว่าที่ตัวสำคัญ
บอง
<laughs> หาเรื่อยๆแม่นบ่พ่อ
เอา
เออ
ต้องหาไปเรียกตัวมันเปลี่ยนมาใส่บ่วงหนูไปพ่อปลาขวานฟ้าแต่บ่มีเนาะใส่บ่
อืมนี่เห็นบ่หม้องหนึ่ง
นี่นะครับ สิเหลือบ่ได้
ห้อยคนเอาบ่พ่อใหญ่
โอ้ยนั่นนั่นมันผมต่อกันบัดนี้
ใส่
โอ้ยจะได้ต้ม
ปลาหยังพ่อใหญ่
นั่นน่ะ
อ๋อ
จักจักสิมันปลาหยังเด้อป่ะ
ปลาเข็งซั่นละนั่นปลาเข็ง
อืมเห็นแล้ว
พูดอ่ะมองนึงอีกมันตีไว้อ่ะ
อ่ะผมสิลุย
เอาจับเอาเลย
เอาคือเปล่าลุยไว้แทน
ไหว
ใส่เกิบแหน่มันบ่อันนั้นดอก
ขี้ตมเนี่ย
บ่เละปานใด
มันสิบ่หลายเป็นหยังบ่แม่
เอาเลย นี่ตัวนึงโอ้
โอ้ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่ต้น
ปลาเข็งปลาเข็ง ได้มาแล้ว
ลูบขี้ดินออกมาตั้ง
เนี่ยลูกบ่ได้หรอก ใส่เข้าไป
เออปลาเข็ง
นี่
อืม
นี่
บัดเขาสิไปต้มใส่บะขามสม
โอ้ได้ได้มีตัวละ
นี่ปะ
อืม
มีครับมี นอนอยู่นำพื้นเลยพ่อเดี๋ยวตักขี้ตมอยู่
เออ
มันบ่ขึ้นเด้
เฮ็ดตัวอันคือจั่งขี้ดินนี่แหม
อืม
มันเฮ็ดแปรแหลบๆอยู่ตัว
เออ นี่
เบิดแล้ว
หึ
นั่น
นี่มันมีหลายอยู่เด้อ
แก้วหมุนลงมายัง
ข้างเทิงมีบ่พ่อนะ
บ่มี
มันแห้งคักแล้ว
โดดลงไปแล้วอันนี้มันจะโดดลงไปแล้ว
ปูนฝากไปพุ่นไปเบิ่งไปไปนี่นี่
บ่ละ บ่ทันได้ไป นี่แต่จะได้พอต้มแล้วบัดนี้
<laughs>
เด้อไม่
ใส่โอ้ดีเด้อ
นี่มันอยู่เป็นบวกเจ้า
ใส่บักต้มใส่บักกอกเนาะ แซ่บคัก
กอกใส่บักขาม
ว้านี่ๆเนี่ยบวกจั่งซี้แสดงว่ามีหลายเดะนี่
จอเขา
นี่ คือปลาข่อก็มีโอ้
นี่ปลาเข็ง
น่ะมันสิ
เออมันอยู่จั่งซั้นบ่
แม่น
คอ
ถ้าเราบ่มาเอาเนี่ยก็สิติด
ตายที่ไม่ซื้อ
ตาย
ตายเลยเนาะ
ลางเที่ยนกก็มาพ้อ
ถ้านกถ้านกบ่กินมันก็สิตาย
แม่น
มันบ่มีลงฝังนำตมบ่พ่อ
ปลาเข็ง
ก็แห้งเบิดนั่นแหล้ว
เนี่ย
อ๋อ
เบิดเด้อบาด เบิดแท้เลยบาด
เออ หาหลายหลายหม้องโอ้นี่
ผูก
หาหลายหลายหม้องอีกบ่ได้
เบิดแท้ ไปไปหงไม้ก้อนมัน นี่เบิ่งแล้วว่าเบิด
หมดแล้วเนาะ
เบิดแล้ว
โอ้โห
โอ้ได้หลายตัวอยู่
โอเคอยู่
เดี๋ยวจะมาอีกแล้ว
สิได้กินง่ายอยู่ โอ้บัดเฮ็ดหยังพ่อใหญ่บัด
โอ้ยว่าสิสาปลาขวัญนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ปลาขวานทางใดสาว่าติ <laughs> กั้นคลองสาปลาจ้ะ
สาปลาน้ำคลอง
หาสาปลานำคลอง
เราเขาจอบไปพูดอยู่ล่ะ
จ้ะตอนนี้ กำลังสาปลาจ้ะ
มันไปจับน้ำอยู่
อย่าเมินเด้ออย่าเมินเด้อ
ว่าได้เก็บอยู่เลย
อ๋อ
หลังบ่อน โอ้แต่ว่าเอาคู่อยู่
โอ้บกเร็วอยู่ตลอด โอ้โอ้ตะตะ
โอ้ยปูก็มีแล้ว
บกอยู่ เอาในเด้อปู
หมดซุอย่างแล้วบัดนี้
เออ เอาไปต้มส้มแซ่บกับปูยำดองพร้อม
แม่นบ่พ่อ
ไปเปลี่ยนกันสาแล้วพี่น้องพ่อใหญ่ป้อมอิดแล้ว
งอมเลยว่าติ
เออ
เพื่อสิได้กินข้าว เพื่อสิได้กินข้าวนี่งอมแล้ว
จั่งซี้แหล้วบ่กินข้าวแซ่บจั่งใดสิว่าสิได้กินข้าว
ครับ สิกินให้มันคักคักนั่นล่ะนะ
เออ เป็นไดพ่อใหญ่โอ้โอ้เอ้าแม่นปลาบ่ฮะ
ปลาคือแล่นเชือก
มีปลาบ่
เป็นไดน้อเป็นตาได้ต้มบ่น้อบัดนี้
โอ้ยมีอยู่ดอกพอมันเริ่มแล่นลงมาแล้ว ของมาจับวิ่งก็ได้เดี๋ยวผมสาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิค่อยขอ
นี่นี่เห็นอยู่เห็นแล่นแหน่แต่มันจะเป็นปลาเค็งน้อย
ว่าบ่ ซ้ำปลาตุ๋ยเนี่ย
นี่เขาสั่งแล้ว
ซุ่มซุ่มปลาใหญ่บ่ คือยามสิมันก็เตรียมลงสางมันเลย
โอ้ยมันอยู่จักหรอก
มัน มันรู้จักว่าน้ำสิเบิดมันก็เข้าสร้าง
เออแกสิบ่อยู่กันแล้วหม้องนี้
แม่น ย้านน้ำบ่
นี่จะปูกันแล้วปูไปอยู่แล้ว
โอ้นั่นปูปูปูบักหลายเลยพ่อใหญ่
ปูง่ายนะ
อืมปูก็มีจ้ะ
ที่ได้กิน
สิบ่ขึ้นมาพี่ไปพี่จ้ะ
เปิดหาของพอ
เอาลงเลย
นี่รุ่นนี้ละของมัน
อืม
ต้มต้มตะปูถึง
เอาสิบ่โอ้ผันบ่แม่นตำบักหุ่งเนาะผันแม่นตำอั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วพอแล้ว
บักถั่วเนาะ เฮ็ดปูไต่
โอ้ปู
โอ้โอ้ลงลงแล้ว
โอ้ตัวนี้งามนะ
มันเด้
นี่ฝาว้าย
โอ้โหพี่นี่พ่อมันก็หลีอยู่นี่ดีว่า
ปลา
ปลาคอกับปลาเข็ง
เออมันสิอยู่นำข้าง
มันหลีอยู่นี่ผมว่ามันไหม้วันนี้
โอ้หม้อเดือดบักคักแล้วเนาะพี่น้อง
ยันเด้ครับบาดนี้
เฮาสิเฮ็ดหยังพ่อ
ต้มส้มเลยครับบาดนี้ต้มส้มใส่มะขามดิบ
ต้ม หอยใส่นำกันแล้วเนาะ
อืม
เอาใส่เลย
นี่แหละของ
อืม
ของปลาเฮา
โอ้ยนี่สรุปแล้วได้
เอาเลย
นี่ครับ
ส่ำนี้เนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอนะ
โอ้น้ำหลายอยู่เดะพ่อใหญ่
เอาบ่หลายดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปิดฟ้าไปก่อน
เปิด
เขาคักๆก็หาก็หาเมื่อยอยู่แล้วว่ะ
มื้อนี้เรา ต้มส้มปลาใส่มะขามกันเลยครับเครื่องหอมเฮาเป็นข่าเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เออเออเออฮ้อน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 ท่านได้กินข้าวเช้าอยู่ครับจังซี่ล่ะการสิอยู่สิกินพี่น้องเอ้ย
ร้อน ส่ำกันกับมื้อนั้นล่ะ
เฮาก็ต้องหาก่อนดิแล้วตื่นขึ้นมาบ่ได้เฮ็ดได้หาอิหยังนี่กินข้าวอย่างเดียวเลยมันก็บ่แซ่บแล้วนี่ล่ะจมว่ากินข้าวบ่แซ่บ
โอ้พ่อใหญ่
ครับ
อูมามิเดะนี่เนาะ
อืม
ของแซ่บของนัว
ใส่ให้สมเนื้อสมหนังกันนี่ล่ะ มันจึงสิแซ่บสินัวเอาน้ำปลาใส่หน่อยเด้อพี่น้อง โอ้เค็มคือต้นวานล่ะเค็มจังไดมันบ่ออกอ่ะ
<laughs>
เนี่ย อ่ะ ทีเดียวสั่นละครับน้อง นี่เขาใส่คาได้ครับใส่ คาน คาปลาคาขิง คาหน่อยๆ โอ้น้ำสิเบิดสิได้สดบ่ล่ะ
สดอยู่
ไฟนี่มาฮ้อนกระโดดกระเดียดแท้ บ่ไหวแล้วครับต้องปรุงซะเกินครับบ่ไหวแล้ว
สุกแล้วแม่นบ่พ่อใหญ่
สุกแล้วดีครับสุกแล้ว ปรุงปรุงบ่ปรุงบ่ได้หรอก
โอ้นหอมอยู่ข้างล่าง
นี่ครับน้องมาใส่บัตรปรุง เสียงดังแห้งๆบ่แม่นมางเฮียนเด้อพี่น้องเขาเจ้ารถไมคโครมาจกดิน หรือพับมาพี่นี่ล่ะ นี่เขา ตำปกติแล้วต้มให้มันสมแล้วครับมันยังแน่นอน ต้มปลาเข็งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปลาคอน้อย
บ่ได้เอาปูใส่นำจักโตตั้งได้มานำ
นี่อ่ะซีมือเด้อพี่น้อง
โอ้ยสีน้ำต้มแหม
โอ้คำดิบนี่ คักแท้ๆดิ
เหลืองฮ้วยๆอยู่น้ำ
ป๊าดบ่มีหม่องที่เว้าเลยครับพี่น้องพอ
เสียงสดไหม โอ้ทางนี้ได้ตำหยังน้อเนาะ
นี่แหละครับบัดนี้ สิมาเฮ็ดตำถั่วให้พ่อปอมกิน แต่ว่าพอดี ได้อีปูมานำเนาะ
แม่น
ว้ายว้ายว้าย
เฮ็ด ตำถั่วปูไตเด้อมื้อนี้
เจ้าพ่อไปจี้เหมือนเด้อปูไหม
บ่แล้ว
ว่าได้กินกับตำหุ่งนะ
ตำบักถั่วพ่อบ่ได้ตำบักหุ่ง
ตำถั่ว
เออ ตำนั้นน่ะกินเฮ็ดกันครับลงมาตำ
ปูไต
เป็นตาแซ่บคัก
สีกปูกินสดๆนี่ ของธรรมชาติเนาะ
อืม
พวกกินอยู่ทุ่งนาพร้อมอันนี้คักปานหยัง
เด้อครับมันก็สะสายแน่ธรรมดาล่ะเฮาอยู่ตรงอยู่ทางเนาะ
อืม
กินหยังก็แซ่บเพิ่นว่าอยู่ทุ่ง
มะกอกก็เก็บเอาอยู่ต้น
อยากกินข้าวแล้วท้อง
โอ้อุดมสมบูรณ์ครับทางนี้
อยากกินข้าวท้องห้องอยู่กี้กี้อยู่
ผู้ใดอยากมาเล่นนำพ่อปอมช่วงนี้สุดยอดเลย
โอ้หน้านี่แซ่บเด้ต้องอยู่เนาะกินกินหยังก็แซ่บด้วยกัน
เดี๋ยวสักพักยังมากินนำกันเด้อครับเด้อ
อยากจะเปียกกัน
อืม
โอ้ยพี่น้อง
นี่ครับนี่ครับแนวแซ่บเนี่ย
หอมห่วยๆเลย หอมห่วยๆเลย
มะกอกบ้าน เอ้ยมะกอกกันมะกอกน้ำหน้าไหม
เก็บเอาต้นพื้น
โอ้ยสะอ่อนครับ
น้ำถงเลยเนาะ
อืม แต่มันสบายครับ มาทงแบบบ่ต้องอะไรมากเลย เอาครับจักหน่อยยังหาลองกินมากินนำกันไหมบัดนี้ เฮ
น้ำลายแตก้แล้ว
ยหอมคักหอม
<laughs>
หอมหุ่มมึมอยู่
ผู้ตาซิมก็ไปนางจอล่ะ สอนให้ใส่ละไป
มาเด้อมาเด้อบัดนี้เอ้ยกินหอม
จังซี่ล่ะกินข้าวอยู่ทงอยู่นะ
กินหอมห่วยๆอยู่เนาะ
ญาติกันหลายลีดิ
เอาสอด
เพราะเขาเจ้าว่าเพิ่มกันไปกินข้าวป่า
แม่นอยู่ดอกผมว่า
มันแม่นแท้ๆเด้
เหลือครับพี่น้องเอ้ย ของแท้บัดนี้
จังซี่อยู่นะถ้วยซ้ำน้ำกวนเฮาก็บ่ค่อยมีปานใดเด้อครับ
โอ้พ่อใหญ่ซิมึงกันน่ะพ่อใหญ่สอนสดมึงกันน่ะ
นี่แหละครับกิน กินจังซี่แหละพ่อสุดยอด
โอ้ยอยู่บ่ได้ทางแซ่บเนาะ โอ้
ใส่ละใส่ละให้ไหลห้องไหม
ครับ เดี๋ยวกันเด้อ ซิมจักบากกัน
ซิมก่อนบ่
ซิมเลยกัน เหี้ย
อืมเป็นได้พ่อใหญ่
หานิ้วไปเลยครับผม
<laughs>
นี่บัดนี้
อะเอาของเข้าไป
โอ้ยของของ
อืมบัดนี้
โอ้ของก็ของหน่วยบักใหญ่เต็มบ่พ่อใหญ่ปูนั่น
ครับ โอ้มันเต็มนี่เลยวางสามสิบโลมันติ
<laughs>
เอาดำลงบัดนี้
เนี่ยครับ
อันนี้กินตำบักถั่วกับปูไตจ้ะ
พระเจ้าว่า ทุกอย่างยี่สิบบาทปะนะ
กับต้มปลาเนาะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวจ้า
ว่าทุกอย่างยี่สิบบาทไปพ่อของของเงี้ยหนุ่มเงี้ยกันยี่สิบบาทยังติดสนว่า บ่บ่จ้าบ่ปะนั้นผู้ขายมาโอ้
ทุกอย่างยี่สิบบาท
เอา
ครับ
แต่ผมสิไปเอาเสาอันเสาเฮียนมันพูดแล้ว
<laughs>
<laughs> ผมบ่เอาได้แนวอื่น
คือว่าทุกอย่างยี่สิบบาทคือบ่ว่า
ครับ
เออ
ว่าทุกอย่างยี่สิบบาทปะนะผมไม่พ่อของเนาะ
ถือเสียมไปนำเออซื้อเสียมมันอยู่ร้านมันล่ะ
เอาครับ
อื
เอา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 พ่อใหญ่
อ ใส่ใส่
ก็เป็นจั่งซั้น
ครับ
เปิด
อืม
อืม
ไปแล้วพ่อใหญ่ไปแล้ว
อืม
เอามาทำไม ไปแล้ว
หักหักกินให้ทันเด้อบัดนี้
ไปแล้ว
เอาครับลุยพ่อ
โอ้ใบไม้ใบไม้ใบไม้
ลุยมันเลย
นี่อ่ะ
นี่แหละเนี่ยเป็นตะกิน
เอาไปก่อน บ่ไหวบ่ไหวมันไปที่จัก
หักมันบ่
ใส่ถ้วยนำก็ได้
ครับหักไว้ก่อน
โอ้หักอึกไว้
พูดไปอีกแล้ว
นี่
โอ้ยพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาคุบ
บอดปลูกปลูกคือมันครับแต่ว่า
มาคุบปูซอยกันครับ
ป๊าด เป็นตะกี้จำแท้
จิ บ่บ่เฮาหักจังซี่ดีกว่าที่บัดนี้
เออหักอึกออก
เลยมีความคิดแล้วว่าหักเอาดองแล้วมันใส่เฮาไปอูไฟบัดนี้
เดี๋ยวจะพอแล้ว
จังมาคักเลยบัดนี้แต่ว่าต้องหาดองที่ใหญ่เด้อ
ตัวใหญ่เห็นบ่
ตัวใดตัวใหญ่ต้องเอาดองตัว
เอาพ่อใหญ่ซิมึงจักโตทำไมพ่อใหญ่
ที่บ่ทันได้ครับมันแล่นออกนี้หมดแล้ว
นี่นี่นี่ตัวนี้เอาใส่ในนี่ก็ได้ก็ได้
อ๋อเฮ็ดจังซี่บ่
แม่น
เออระวังเกือ
เออ
ปูมันปูมัน
พี่น้อง
เอากามันออกก่อน
เดี๋ยวกัดมึงนี่แหละมึงกัดกูบ่
เออ
เออ
ตัวเสียนมันหลายเนี่ยมันตัวเมียนี่
นี่บ่
เนี่ย
แม่น
โอ้เขาอยากเฮ็ดจังซี่ออกไว้
พูดอ่ะ แม่นครับบ่ทันแล่นนี้หมด
อืม
เฮ็ดไว้บ่ทันหรอก
อาจารย์ผู้หญิงเด้อสนใจแล้วกินดีดี
เฮ็ดไว้บ่ทันหรอกมึงนะ
พ่อใหญ่ปอมเฮ็ดไว้แล้วเราสดกินเบิด้
โอ ยเฮ็ดไว้บ่ทันหรอกครับกินจะค้ำกัน วางได้ก็ได้
สุดยอดอีหลีเนาะ
ไตก็ไตปวดไตเกินเลยไตจนว่าได้เลยหาอะไรกูมันขังว่าเขาบ่นี่แม่ นี่อ่ะครับใส่เลยว่ะ
โอ้ยฟังเสียงหยำแหน่พี่น้อง
อ๋ออ๋อ
น้องเอ้ยมากินน้ำกันครับสุดยอดอีหลีปู
มันเนาะ
ในบรรดาในหาอยู่หากินเขตบ้านดอนดูนี่ครับมีปูถือของหมู่
สะใจวะผมว่า
บัดนี้ เดี๋ยวเขาเราน้ำที่นี่ไปหาคนนี้ครับแต่ว่าคนทางนี้บ่ได้เซินเลยกันได้อยู่ได้บ่เกินสามตัว
เออ
เขาก็เขาไปหาคนคือกัน
แม่น มันดินแก่น <chuckles> ดินทามบ่คือดินทราย
อ๋อ
<chuckles>
คนใดบ่ได้จังว่ากัน
ครับ
เออ จ้ะพี่น้อง เอ้ย มาเด้อ มาเด้อมากินปูไต่นำกันจ้ะ
สะใจครับ
กับตำบักถั่วมื้อนี้บ่ได้ตำบักหุ่งจ้ะ เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่จ้ะ
พรุ่งนี้มาจับกระโดดเดี๋ยว
แซ่บ
เอาน้ำยาเขามาเบิ่งกันนะมันเนี้ย
คน ๆ
โอ้
บ่ได้ใส่น้ำยาบ่คือตัวนี้ล่ะบัดนี้
อืม โอ้ ครับ
<laughs> ปูกัดมือ
ก่อนถอนจักบังใหญ่บ่พ่อแม่เอา
ครับ
สนใจกินเป็นบ่ล่ะ
ว้าย
นั่นล่ะของมัก
อืม
ของชอบของครอบครัวกิน
คนบ้านเฮากับ เฮาสิไปซื้อเหล้าลีเจนสอกเจนสี่กินซื้อกับ เงินเฮาบ่ถึงเฮาก็ต้องกินเหล้าขาวไว้ก่อน
นี่แหละมาทงไฮ่ทงนาพ่อ
ครับ
เสียงยำไหมพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ <chuckles>
ได้กินแล้วเนาะ
เออ
อืม
กักไว้ครับผม
<chuckles> คือกำไว้เต็มมือซุมือซุมือแท้บัด เป็นจั่งใด <laughs> คือเฮ็ดหน้าจั่งซั้น
เบ้
<chuckles>
ย
แต่พ่อให้เจ้ากินกันดอกเว้ย
ครับผม
เฮ้ยผู้ใดกินก็แซ่บนี่ว่า
ครับผม ขอโทษขอไปสู่คนเด้อครับ ผู้บ่กินก็สิว่า กินนี่ยังก็กินเหล้ากันตามปกติแล้วเขาจะก็กินหรอกเรายาปลาเปี้ยงก็ได้
นี่ครับมาทงไฮ่ทงนาแต่ก็กินจังซี่ล่ะพ่อ มันบ่เป็นหยังดอก
กินก็บ่ถือว่าสิ
อืม
กินแบบบักบ่ไปใส่มาใส่ลมจมอยู่อันนี้ก็บ่แม่นครับกินแล้วเขาก็ต้องหา
เฮากินแล้วเฮาก็เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่
อ่ะอ่ะยกยกไป
คันเมียเขาก็พักผ่อนจังน้อย
อืม กิน
ขออนุญาตเด้อครับเด้อ
กุ้งพอกินข้าวแซ่บจ้ะพี่น้อง
เอาปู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 
อยู่บ่ได้เร็วปานนี้
ตัวนี้มึงเด้อพ่อกัดตัวนี้มึงเด้องามๆนี่
เอากามออกแหน่เด้อพ่อใหญ่
โตมันคัก
มันแข็ง
เอ้ย
โอ้
สะอ่อนครับ
เสียอีกแล้ว ปกติแล้วกำเขาบ่ออกเด้
นี่ครับ
มันแข็ง
เสียดายกำ
มันแข็ง
แม่น
กำนี่ตัวเป็นโปรตีน
นี่
ที่สุดเลยนี่ครับพี่น้อง
ของไงยังเหลืออีกเครื่องของ
โอ้ ยใส่เข้าไปครับ
<laughs> เหลืออีกครึ่งของเลย
ใส่เข้าไป
มาบัด พ่อ
อืม
ขยับมาทางนี้เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินน้ำบัดนี้เฮา
อืม
โอ้ยมันสุดยอดครับบรรยากาศ จะมันงาม
ของใหญ่
นี่ สุดยอดครับมาเด้อครับพี่น้องพ่อเอิ้นพี่น้องกินข้าวน้ำเด้อบัดนี้
เลยครับผมเอิ้น
ผมบ่ไหวแล้วผมสิกิน
เอาเลย
หาแล้วบัดนี้
หิวข้าวแห้ง อืม อ่ะ เออเอา
มาแล้วครับเด้อสุผู้สุคนเด้อครับบัดนี้จังซี่ล่ะครับหาแล้วก็ต้องมาเฮ็ดอยู่ให้กินครับผม มันว่าหามาแล้ว ก็สิเอาไปขังไว้ปูก็ตายปลาก็ตาย
บ่คือเลยเนาะ
ตัวไปเปิดเบิ่งตาสวดพ่อรอไปแล้วอยู่มันจะไปเฮ็ดกินแบบใดแม่นบ่ล่ะ
อืม
คือหาได้ตัวนี้ก็เฮ็ดกินตัวนี้ ก็บ่ถือว่าสิได้หลวงหลายๆหยัง ก็ซ้ำได้อยู่ได้กินครับผมแต่ว่าก็สิก็ได้อยากครับบ่แม่น มื้อนี้ก็มี ตำหมึกทั่ว กับปูไตครับปูไตก็ตัวใหญ่อุบาทโพด
อืม
พากันกินแต่ปูไต่บ่ทันได้ซดน้ำต้มน้ำแกงอยู่
ครับ ปกติแล้วเขาเจ้าสิกินตัวนี้ก่อนครับผม มาเด้อครับเด้อเอิ้นสุคนเด้อครับ บ่ได้ว่าบุญทน
ปูสดๆเนาะอืม
ครับเดี๋ยวสมปองเฮาคือว่าสุผู้สุคน
อืมสดกินมัน
เออคือว่าพอน้อย โน่จานจังซี่ล่ะครับ หรือว่าต้นต้นเล็กต้น ครับกันอยู่กันกินหรือว่ายัดเพื่อนเอ้ยสหายเอ้ยเพื่อน มีโอกาสขึ้นมาเฮาเนอะ ว่า
แวะ
ถึงเฮาสิบ่มีหยังให้ เฮาก็มีน้ำอกน้ำใจ ให้แก่กับบ้านกับซองได้อยู่ดอกครับ ทีนี้เพราะว่า คนเฮาอยู่ไสนี่คันมาหากันนี่กับบ้านกับซองนี่ สำหรับตัวของถิ่นฐานบ้านเกิดของเฮานี่บ่ให้พี่น้องกับบ้านมือเปล่าแน่นอนล่ะครับจังสิได้หยังผมก็บ่บอกคือกัน
อืม
ลางเที่ยอาจจะได้แต่บักขามสมน้อยเดียวไปก็ได้คือกันเนาะ
แต่ที่จริงๆอ่ะพ่อปอมอยากให้มาหาจังซี่บ่
แม่นครับ
หาสัมผัสนำ
แม่นครับว่าเฮาไปหากินได้อีหลีบ่
อืม สิได้รู้ว่า
ครับ
ได้บ่ได้จั่งใด
ครับผมก็เคยบอกพี่น้องแล้วผมไปใส่ลั่นนี่
อืม
มือยังได้ตัวเดียวก็มีมือหนึ่งบ่ได้ก็มีดิแต่ว่ามือได้ก็ได้หลายกันครับผม
เดี๋ยวตัวเดียวเราก็เอาตัวเดียวแล้วบัดนี้
ครับผมมาครับมื้อนี้ก็มากินข้าวกินน้ำกันทุกคนทุกคนเด้อบนโทนม
มาเด้อครับเด้อ
เอาเลย
า
บัดนี้
เอาเลย
อืม โอ้ย เสียงยำไหมพ่อสุดยอด
อืม
อืม บ่เบาตัวเนี่ย แซ่บคักอ่ะ
ปูกับซ้ำกุ้งเลยครับปู
เออ
รสชาตินิยมนี่แซ่บซ้ำกันกับกุ้งนะครับ
ผักกระโดน
แต่ว่าเราไปขัวเรานี่รสชาติไปน้ำไม่อีกทีมัน
อืม พันธุ์ผักกระโดน
ครับ
อืม บ่ได้กินโดนเนาะปูนาแหมผมว่า มันแซ่บครับ หอม หอมครับอือครับ อืม
โอ้
คือถ้าทางบ้านเฮานี่สิบ่มีสิบ่มีผักกระโดนที่หมากหน่วยจังซี่เด้อครับ เขาเอิ้นผักกระโดนน้ำ
อืม
ผักกระโดนน้ำมันสิต้นน้อยแล้วก็ใบเหลี่ยมแต่ผักกระโดนใหญ่นี่มันสิหน่วยบักขนาดนี้ดีบ่ดีงัวไปกินนี่ข้าวคอตายหลายโลดิ
อ่ะกินข้าวบัดนี้
นี่ล่ะบ้านเฮา
อืม อยากให้พี่น้องมากินนำข้าวกินข้าวปลากิน
ครับ โอ้
แซ่บครับ
เราต้องกินเราต้องกินนั่นตำถั่วตำหยังได้เกินยังกินข้าวพี่น้องเอ้ย
อืม สุดยอดอีหลีอะ พู้นน่ะต้มปลาซดเป็นโตพร้อม
อืม
กินเป็นโตเล่นบ่ อย่างบ่เอาหยังออกเลย
ปลาธรรมชาติแหม
ครับ
ผมว่าเนาะพ่อ ไปหาปลาน้ำขอน
โอ้ ปลาสมนี่เขาเจ้าบ่ได้กลัวดูก็เดียวหรอกกินคล้ายๆคือนกคือหนู
น่ะ
แม่นครับเขาเอิ้นว่ากินเป็นโต เนี่ย
โอ้ อันนั้นกินเป็นโตบ่ได้เด้ออันกลมๆ
โอ้หอย หอยต้องให้เป็ดครับผม
<laughs> กินเป็นโตบ่ได้
เนี่ยจังซี่ครับผม ต้มเสร็จ
ปลาขาม
ลองมือเลยครับบ่ผมเว้าเล่นว่าหยังบ่ ต้มไปเฉียงหน่อยหน้าปลาขอนนี่ อย่าสิลืมบักขาม
อืม
อืม
เบิ่งจั่งซี้มันกลายเป็นของที่มีราคามาก คล้ายๆว่า
ครับ
ถ้าอยู่กรุงเทพอะ ถ้าอยู่หม้องอื่นที่เราบ่ได้สัมผัสจั่งซี้อีหลีอะ
ครับ
ผมก็เบิ่งคลิปมานี่ มันก็หิวแรงเดะ
ก็คือง่ายๆว่า ปลาเข็งส่ำนี้ถ้าเรากินบ่เป็นก็คือ เป็นนกเป็นหนูต้องเอาไปกินให้หมด
โอ้ ย พี่น้องเอ้ย
เนี่ยเรากินลักษณะแบบนี้
ไว้ก่อน
อันอยู่กันกินอยู่ทงอยู่ท่าเนี่ยโอ้
แซ่บคัก
ตั้งแต่ข้าวเย็นบ่ได้นึ่งจักเที่ยก็ยังแซ่บเนาะก็ย้อน
แม่นผมว่า
ก็ย้อนกินอยู่ทงนี่แหละ
เบิ่งบรรยากาศก็สุดยอดอีหลีพ่อ อืม บรรยากาศ เย็นสบายคักนะ
ไคอยู่มื้อนี้บ่ร้อน คันร้อนนี่สุดใจเฮ็ดจั่งใดอยู่บุ
ว้าย บ่เป็นหยัง
<laughs> คือมื้อวานนี่เนาะ
ว่า ว่าแต่ตอนนี้เราออกมาทุ่งแล้วมันเฮ็ดจั่งใดก็คือเดะ ผมว่า
จ้า มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องซุผู้ซุคนจ้า
อืม
โอ้ เป็นจั่งใดมื้อนี้พ่อใหญ่กินข้าว
สุดยอดครับ
กินข้าวอยู่ทงอยู่ทา มันก็กินแซ่บกินนัว
มันสิบ่พอกินแล้วนะ
โอ้
แหละครับผม
ปูไต
ไปก็บ่ไปไสดอกก็บ่ว่า
ปูไตเหลือแต่อ่องจ้ะเหลือแต่ดอง
ครับ น่ากระดาพอหลวนเฮาเด้อครับสวัสดีเด้อครับพอหลวนเด้อครับผมเพิ่นมาออกมาให้มานะ ว่าอยากเอารถหยังไปไว้ตรงไว้ทาหรือว่าไปไว้ ผู้ก็เจ้านอนเฝ้านอนหยังล่ะบ่เทียบหน้าแล้งผมก็บ่ได้นอนกันไฟใหม่มาใหม่ฮอดรถมื้อนี้ครับ
ห่าเที่ยคนมาหา
แม่นครับ
หางหนูหางหยังเนาะ
นี่ครับ ขอโทษขออภัยหรือว่าขอบบุญขอบคุณพอหลวนเฮาครับกับคนบ้านเดียวกัน นี่แหละครับมากินข้าวกินน้ำอยู่บ้านพ่อ
หน้าเป็นธรรมชาติดี
ครับน้ำน้ำจานของพ่อเด้อครับ นี่เฮาก็กินปูกินหยังครับ กินกับตำหุ่งจังว่ากันโอ้ปูกันมาโตใหญ่กระดอกกระเดียซ้ำปูทะเลมันตัวนี้แหละ
อืม ของแท้แล้วเนาะ
ป๊าด
อืม
แสดงว่าแจ่วดีเนาะ
อา
ทั้งตำทั่วทั้งต้มปลาเข็งน้อยปลาเข็งน้อยก็บ่ได้มาใส่หรอก มาจากคลองนายพอเฮานี่ล่ะ
อือฮึ
ก็บ่ได้หลายหรอกครับ ได้ต้มหนึ่งพอดี
พอดีกินผมว่า
<laughs> ครับ
แซ่บครับ
ครับผมมันได้กินข้าวกินน้ำอยู่แล้วนะอยู่แล้วกินข้าว ร่ามเนื้อกันแล้วครับ คือพอเพิ่นก็เกี่ยวข้าวเจ้าน้ำแล้วพอดีเพิ่นก็อยากเอารถหยังขึ้นไปไว้ทั้ง
สุดยอด
แปเราบ้านเราซอยคนดูแลอะไรจังเพิ่นก็จังดีใจเนาะครับผม แต่สำหรับนี้ก็มา กินข้าวกินน้ำอยู่ทวงหกอ่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ผู้เจ้ากดไลค์กดแชร์หรือว่ากด ซับสไครบ์ ให้ก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนเด้อครับการไปกันมาให้มีความสะดวกบ่บ่ให้มีความผิดพลาดหรือว่าภัยอันตรายแก่เจ้าของนี่ ก็พยายามว่าที่สุดบ่อยากให้มีครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ